ออปปี้ คักว่าออปปี้
แบบว่า แบบว่าบ่ได้ตั้งใจนะมันจะถ่ายแบบบอกเขา
นี่นี่เขาได้ห้อยน้อย
ออปปี้เห็นยังออปปี้
งมห้อย เอาเอาพี่เอาห้อยไปเอาห้อยไปไทย
เลิกกระดาษ
เอาอัญญาถือกระปุกไว้ให้เขาเดียวไม่ทันดีเขาได้ห้อยน้อยเขาเขาได้ห้อยน้อยมาสิ
ใช่ใช่ออปปี้นี่เอา ป้าออปปี้เดี๋ยวหอยลายเอามาเบิ่งแน่ ป้าหอยหน่อยคือคนเลยพ่อ
เด้ได้หอยอีกแล้ว
เออว่ามาว่ามาว่ามา
หอยน่ะ
ใช่หอยจ้ะน่ะ
โอ้เด้หอยหน่อย
โอ้ออปปี้ได้หอยหน่อยเท่า
เอามาปกกันค่ะ
อ้าวเอาห้อยหน่อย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 เอาเอา เออได้ห้อยหน่อยแล้ว
สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดอนทักทายสบายดีพี่น้องยามสวยๆเด้อมื้อนี้มื้อนี้พาพี่น้องมา เบิ่งบรรยากาศการงุ่มหอยเนาะมื้อนี้เนาะยาเพิ่นพามางุ่มหอยอยู่หาสะเหลาพี่น้อง นี่เดี๋ยวสิเพิ่นลงน้ำแล้วตอนนี้ มีบ่ไล่แน่ก็มาน้ำนี่น้องท็อปกับออปปี้โหสิมาอันสิมาอันลอยน้ำคลองเด้พี่น้องยาเพิ่นว่าอันหอยก็เริ่มมีแน่เนาะเพราะว่าอันพ่อได้ขัวเพิ่นว่าพ่อได้กินเนาะเดี๋ยวก็ เพิ่นสิพามางมมื้อนี้ป้าพากันเอากระถางบางใหญ่มาเลยบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เดี๋ยวไปเบิ่งนํกันพี่น้องสะดอนกะ
ได้แล้วได้แล้วกำแล้ว
บ่เคยอันงุ่มจักเทื่อเนาะอันนี้เราว่าเราได้เลยพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนํกันเลยเนาะออปปี้ออปปี้เฮ็ดหยังเนาะออปปี้ สบายดีเนี่ยสบายดีป้าลูกเนี่ยลูก โอ้ยออปปี้ ออปปี้เพิ่นกะคุ้มมาให้อันให้ย่าเพิ่นพามาขี่เหือแต่เช้าๆตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงเลยพี่น้องเนี่ยตะเว้นก็กำลังเริ่มขึ้นเนาะ
ยันยันตกตาอีสัง
ผู้แดดออกน้อยนึง
มาพี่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 
สองอ้ายน้องก็พากันใส่เสื้อชูชีพพี่น้องมามื้อนี้ก็อุ่นใจแน่เนาะมีเสื้อชูชีพมันได้นุ่งหมดทุกคน ผู้มาเบิ่งยาเพิ่นกำลังงุ่มหอยพี่น้อง
พี่พี่เอาเรือลองมาดูอยู่นะ
แม่จะลูกขึ้นดูน้ำเพียงใดเออน้ำบ่เลิกปานใดเนาะเด็กเพียงกลางขา
เมื่อใส่เอาเพื่อเองต้องพี่มาพี่มาพี่
ฮะ
มาหา
ลองเหือไปพี่น้องลองเหือลงไปลุม ไปงุ่มอยู่ทั้งลุมหมดแม่ แม่เพิ่นว่าห้อยทั้งลุมมันกะ อันนั้นมันพอมีนะพี่น้องเฮางุ่มไปก็ได้เทื่อละสี่หาหน่วยเทื่อละกำน้องก็พอได้กินแล้ว
เด้อข้ามันตามโคโจ๊กเด้อ
น้ำคลองบ่เด้พี่น้องบ่เลิกปานใดเนาะซุเฮาอยู่แคมทาอยู่แคมๆนะบ่นึงเลย ประมาณเที่ยงแอบ โอ้ออปปี้ ออปปี้ออปปี้บ่ <laughs> ก็ ออปปี้ก็อันแอวยาอยู่เพิ่นยาน ทับเอ้ยทับเอ้ย ผู้ทับอยู่ผู้ อันนั้นแห่งยานข้างได้ผู้ <laughs> อยู่แคมน้ำบ่ บ่ไหลกำลังงุ่มหอยอยู่เดี๋ยวเบิ่งสิกัน ปินกล่องให้พี่น้องเบิ่งเด้อ โอ้ มื้อนี้ให้บ่ไหลเป็นคนงุ่มเด้อพี่น้องเด้อ ให้บ่ไหลงุ่มให้กินมื้อนี้ บ่เคยงุ่มหอยน้ำคลองจักเทื่อ ไอ้ไรอ่ะ
มาหอดบ้างนี่นี่
ไอ้น้ำเพียงหัวใจข่อยแล้ว
ตัวยางเลย มาหอดบ้าง
ข่อยหันใจเมื่อยแล้วน้ำเพียงหัวใจนะ <laughs> หูทั้งหลังกัน <laughs> มันรุดยังวะ
มาหอดบ้างนี่ก็สร้างไม้ไผ่
อู้ออฟปีนางอยู่เหือบ่ออฟปีนะออฟปีบายบายแน่บายบายไปลูกแน่แน่
สร้างสร้างไม้ไผ่มานี่
ออฟปีขี้เหือแล้วอะไรเนี่ย
สร้างไม้ไผ่น้ำมัน
แดดก็เริ่มออกเลยพี่น้องเนี่ยตะเวนเริ่มขึ้นแล้วตอนนี้ประมาณเก้าโมงหมดจ้าตอนนี้ อ่า บ่ไล่เพิ่นกะสิอันมัดเหือไว้นี่พี่น้อง อยู่แค่มันนี่เนาะนี่ แค่มันแค่ทานี่เนาะเพิ่นว่าอยู่แถวนี่มันน้ำมันเป็นวงคือสิมีหอยเพิ่นว่า เดี๋ยวถารุ่นน้ำกันเด้อพี่น้องสิได้พอได้กินเที่ยงอยู่บ่มื้อนี้ <laughs> คิดอยากกินอันกัวหอยพี่น้องเฮามางุ่มกินเองคือสิแซ่บกว่าเฮาซื้ออยู่ตลาด <laughs> ผู้ซองไอ้น้องดีใจแฮะ
หมดหาหมดหา
อ่ะไอ้ไล่เอากระถางนี่ เอากระถางนี่
เสือกให้ไอ้ที่เสือก
กระถางเอาป้าไปนี่เนาะ ให้เด็กก็ไปหันก็ได้เออจะงุ่มได้จะจะเอาขึ้นมา งุ่มให้อัน พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่ว่าวิธีการหาหอยใส่อยู่ตาม ลำมันน้ำโค้งน่ะเขาเจ้าหาแบบใดนะเพราะว่าข่อยก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ คือแล้วข่อยเห็นแต่เขาเจ้าขายในตลาด <laughs> ข้าถาเขาเจ้าขายอยู่ตลาดโลนึงเท่าใดก็ อ่ะฮะ โลละอัน สองโลก็สิประมาณนะห้าสิบบาทนี่เลยพี่น้องโลหนึ่งประมาณสองหาบาทเนาะหกเจ็ดพัน สองโลก็ประมาณห้าสิบบาท
พ่อเจ้านะพ่อไม่ไปนี่นะ สีเหลืองมวนดี
มัดกระทั่งป้าเหมียนใส่ห้อยได้พี่น้อง <laughs> เพราะไรมัดกระทั่งห้อยเหมียนใส่ห้อยงุ่มอยู่แท้นี่บ่อยได้
อืม
เขางุ่มห้อยเขาเฮ็ดได้เขาต้องมุดบ่หรือว่านั่นใด
มันหอยมันก็ฟังอยู่น้ำไส้แหละ
โอ้เขางุ่มเอาตีนเหยียบเหยียบเบิ่งเนาะแล้วก็กวาดแล้วเนาะ
เอา
เออ
ปกติมันจะมันเป็นปากหัวมันจะออกมาในมันนี่แหละ
โอ้มันสิขึ้นมาอยู่ตามแถวแคมเนาะ เขตนี่นะกะสิบ่ร้ายปานใดพี่น้องบ่คืออยู่เขตแถวอันดอนโค้งแม่นบ่ บ่คืออยู่เขตแถวดอนโค้งแถวไต่พี่น้องเพราะว่าเขตนี่กะสิถ้าเฮางุ่มกะสิพอแต่ได้กินเนาะ ถ้าเป็นช่วงเดือนสิบเอ็ด สิบสองผู้ใดพี่น้องห้อยกะสิหลายแม่นยาเพิ่นว่าช่วงนี้เฮางุ่มก็ได้อยู่แต่ว่าได้พอแต่ได้กินนะนะพี่น้องได้ประมาณโลสองโลบ่ประมาณนี้เนาะ ถ้าเฮาสิเอาหลายๆแบบเป็นนั่นเก้าโลสิบโลมันก็บ่อยากมีปานใดเพราะว่าห้อยมันก็ยัง
ก็ได้คือกัน
มันมีหน่วยน้อยนะพี่น้องมันก็ยังบ่ขึ้นปานใดมันก็พอแต่ได้กิน
สอบจะได้
อ้าวพี่น้องแนมไปเห็นเนาะพี่น้องนี่บ่ไล่เพิ่นก็กำลังงุ่มหอยเนาะวิธีการงุ่มหอยของเพิ่นก็คือเอาตีนเคียๆนั่นแหละก็มุดน้ำพี่น้องนี่ <laughs> บ่เห็นแหละสะดอนน่ะถาอยู่อันนั้นเด้อถาอยู่อันใกล้ๆเหือนี่แหละน้ำมันตื่นแน่ยาน <laughs> น้ำก็ประมาณเพียงแอวบ่ไล่อยู่ทางหลังกำลังงุ่มหอยอยู่พี่น้อง <laughs> สะดอนอยู่แคมท่า อ้าว จังน้อยยาเพิ่นก็สิงุ่มน้ำคือกันแหละพี่น้องงุ่มน้ำกันหลายๆคนนั่นจังได้กินไว้เนาะจังได้พอกิน
เรือเรือเรือไปแล้วเรือไปแล้ว
เอาเหือไปแล้ว เหือไปแล้วเหือไปแล้ว โอ้ซุปเปอร์หน่อยครับเหือเลยพี่น้องผู้ ผู้อ้าวผู้หนึงครับผู้หนึงพายบ่เพิ่นสิพากันนั่น ขี่เขาไปอันกลางๆหน่อยหนึง <laughs> บ่อน้ำเลิกประมาณนะเพียงอันเพียงหัวใจนี่พี่น้องเพราะว่าบ่ไล่เพิ่นงุ่มหอยอยู่นั่นเพิ่นว่าหอยมันนั่น
ไหนบอกมัน
มันมีอยู่แถวนั้นเนาะที่เฮาก็เลยขึ้นมานั่งเพื่อหาหอยน้ำเพิ่น ให้เพิ่นกับยางงุ่ม อืมใส่เบิ่งแน่เอามาให้เบิ่งแน่
ถามว่ามันขึ้นอีกจะหน่อยเห็นมี
โอ้ยนี่พี่น้องนี่เนาะหอยทรายนี่ได้แล้ว
ชั่วโมงหนึ่งสิได้ว่าบ่เคย
สามสี่หน่วยฮะ ได้ยี่ดอกเออเออถือได้ลูก
ค่อยค่อยค่อยถ้าท็อปมันสิน้ำคือน้ำคือเกาะ
ค่อยๆค่อยๆ
เออมันจะมีอีกนี่ ตัวใหญ่
เออ เอางุ่มแถวนี้เนาะจุข่อยถ่ายอยู่เหือ นี่เอาปี ในแล้วหาหกหน่วย อ้าว นี่พี่น้องยาเพิ่นกำลังงุ่มหอย
ก็พี่นั่งดีๆเด้อพี่เด้
เอาตีนเหยียบมาบ่แม่เอาตีนเหยียบอ่ะ
อ เอากินเบียร์แล้วเขาบ่ได้อันนี้ขนาดนี้เขาก็ต้องมาเขาก็มุด
เออ โอ้เด้พี่น้องอ่าได้แล้วฮะ
ที่
บ่ไล่นะอ้าวทั้งบ่ไล่คือได้หลายแถวป้ากำนึงแล้วนั่นสิได้กินไหวอยู่เนี่ยนี่
นี่ห้อยแขตัวนี้ห้อยแขห้อยแข
ฮะ หอยแขหอยหน่อยเนาะ
ห้อยแขห้อยหนึ่งแขตัวใหญ่มันบ่ถือ เดี๋ยวจังน้อยนี่
ให้ให้ยากับอัน
เดือนหน้านี่ฮอดฤดูมันมันก็สิได้
บ่ไล่เป็นคนงมพี่น้อง
หัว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 
สะดอนบ่เคยงมหอย
มาหัน
กวดเอาเนาะแม่เนาะ
เออกวดเข้ากระตองมากวดกวดกวด
อันนี้เขางมได้เท่าละกำเท่าละอ่าหกหน่วย
บ่บ่มีอยู่แถวนี่ แต่ว่าเนาะนี่
มีอยู่อ่ะอันนี้
ไอ้ถ้าพี่อย่า
นี่ ได้แล้ว
อัดไปหัวเด้อโทรศัพท์พอสิตกเด้อ
แม่ละได้เท่าละหน่วย หาหอยนี่กะบ่ง่ายคือที่คิดเนาะพี่น้องได้เท่าละหน่วยเท่าละกำ
แต่ว่าเขา
พี่มันตกเด้อพี่
อันนี้เขาเอาสวิงสอน
โอ้เขาไปลืมถือมาละ
นี่ดื้อถือสวิงมาเอาสวิงสอนสอนฮอนฮอนฮอน
อ่าบ่ไล่ก็ได้เลยได้ช่องหน่วย
นั่งดีๆครับนั่งดีๆเด้อ
มางุมหอยอยู่หาสะเหลานี่แหละพี่น้องหาสะเหลา แขวงจำปาสักมาเขตใต้ก็มาหาหอยทราย งุ่มลงแทนนี่บ่ น้ำมันเลิกเข้ากับหมดเอาบ่พี่เบิ่งห้อยสิความนะ
เอาเอาตีนกวดกวดมันโฮมกันนั่นก็หมดก็ ตั้มขึ้นมาเดี๋ยวแล้วหอยมันก็มีอยู่
โอ้เพิ่นว่า บ่ไล่เพิ่นว่าวิธีหางุมหอยน่ะถ้าน้ำมันเลิกเพิ่นก็เอาตีนกวดๆนะพี่น้องแล้วเฮาก็งุมลงไปอันนี้เอางุมลงไปอัน จับเอานี่แล้วงุมลงไปแล้วแล้วหมุดลงไปแล้ว มาลุ้นนำกันสิได้จักกำ <laughs> นี่ขึ้นมาแล้ว ป้าหอยอันนี้แซ่บเธอได้พี่น้องเอ้ยกินแล้วติดใจ
ดีเว้ย
เด้ป้าเด้
หน่อยหน่อย
หกเจ็ดหน่วย
ถึงว่ามันดึง
ใส่ของเจ้าได้ไหมเออหน่วยบางใหญ่นะแม่ได้นี่
มา
เลือก
เจ้าหน่อยจะอาบลูก
เลือกจอยจังหาหุ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจังหน่อยงมหอย
หุ้มหอยพ่อ
เด้
พ่อก่อน
ก่อน
เพิ่นงมหอยเขาเดียว
พ่อก่อนพ่อก่อนจัง
เอาเท่าละบาท อย่าให้พิมพ์เลิกเลย
มึงมึงมึง เอาปีตกลงเลยเอาปีเอ้ย เนี่ยไปบ่เห็นคนงมหอยแหละสงสัยหมุดแหละ แน่ขึ้นมาแล้ว อ้าว โอ้ยไม่มีแต่ขี้ตุ่มโอ้เขาต้องมาหอนนี่เนาะ
นี่เอาสิดิ้ง
นี่พี่น้อง
กับฮอนอยู่ เอาขวดขวดฮอนฮอน
โอ้ยมีแต่ขี้ดินเลยบ่ มาไล่บนหลังเลย อ้าวโอ้ยอย่าพาว
บ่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 
ได้หรอบ่
ป้าสามสิงมได้ตาแดงตาดำ
อ้าวกระมุก
น้ำมันยังเลิกอยู่เนาะถ้าน้ำมันนั่นตื่นแล้วก็มันเป็นหาดนะพี่น้องห้อยกับสิไล่กูนี่ได้จักหน่วยเอามาโซ่เนี่ย ได้สี่หน่วยของแท้มีแต่หน่วยใหญ่เด้
มุ่งที่ได้นะฮะ
ได้ไล่กำเติบแล้ว
มุ่งเด้ มุ่งเด้
กูก็เห็นแบบนี้ด้วย
งานมันมีมันเป็นธรกรรมอยู่ในนั้นน่ะ
โอ้ยยามันบ่ทันมันบ่ทันเข้ามาอันนี้มันอยู่นอก
ห้อยเห็นไหม
เออมันบ่ทันหอดฤดูถ้ามันหอด้ฤดูเขาดูเอาดูเอาดูเอาเก็บเอาเก็บเอาโดด้
โอ โอ
นี่จะก็เบิ่งที่ตอนแต่เหยียบเห็นบ่มันมีกระดูกมัน
เออ
มันเข้ามาวางไข่น่ะมันก็ มันเข้ามาวางไข่ ตัวมันมีกระดูกมันเห็นบ่
อืม
แกงลงได้ปีแกง
เออเดี๋ยวพี่น้องลูกมันเดี๋ยวหอยหอยหน่อยเนาะมันทันใหญ่เนี่ย
ลูกมัน น้อยหน่อยมันทันใหญ่
ช่วงได้แม่มันมันมีหลายๆน่ะ
เดือนหน้า
ช่วงเดือนหน้า
เดือนหน้ามันก็
โอ้
แม่มันเข้ามาแล้วบัดนี้
เดือนนี้มันมีแต่มันบ่ได้กิน
แม่ช่วงนี้มันก็มีแต่พอได้กินแต่ว่ามันสิบ่หลาย
อะไร
มีแต่หน่วยหน่อยๆลูกมันหลายหลายเนาะเพราะว่ามันยังบ่แม่นฤดูมันไปได้พี่น้องเด้ป้า
ทีนี้ดูมันแบบลูกอีหัวแบบลูกหัวกบ
โอ้
มันบ่ทันปง
อืม
วันเองวันนี้
บ่ได้แบบว่าพอได้ทั้งนั้น เป็นใจเนี่ยได้พี่น้องมื้อนี้เนาะอากาศบ่แดดปานใด เพราะว่ามีขี้ฟ้าบังตะเว้นไว้อากาศสิครึ้มๆมื้อนี้เฮามาหลินน้ำคลองมันก็คักแล <laughs> มาพากันมางมหอย งมหอยทราย ได้บ่แม่
เดโตมันเข้ามามันใหญ่
อืมมันเริ่มเข้ามาเนาะ
เริ่มเข้ามา
บ่ไหลอยู่อยู่กลางบ่พี่น้อง อยู่ห่าง อยู่ห่างจากกันแคมทาประมาณสิบเมตร <laughs> เอาตีนเหยียบหาหอย คิดว่ามันสิง่ายคืองมหอยจูบ่แม่นเนาะมันอยู่น้ำเลิก โอ้ย
แต่ละดูให้ลองเขาก็ลูกเอาลูกเอาเลือกเอาตัวใหญ่ตัวได้หน่อยเขาก็บ่เอาเขาเลือกเอาตัวใหญ่มัน นี่มันบ่ทันเข่ามาบ่ทันหอดดูมันบ่เข่า
เฮางุ่มหาประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้พ่ออันนั้นเนาะได้อยู่ดอกประมาณโลสองโลเนาะพอได้กิน
เออได้อยู่สองโลสามโลนี่แหละ
อืม
ก็ได้กิน
อ่ะ ได้ไล่ได้ไล่ เบิ่งมาเบิ่งนะ เด้ได้ไล่เตือนแล้ว
เออเข้า ตกปลาตกปลาตกปลา
ไอ้ท็อปกับไอ้ออฟ ออฟปีสองไอ้น้องกำลังควงแฮ
อ้าวคือบ่ได้ป่า
โอ้เสียบ่ถึงดี
ไม่ไปมองโลกคนนี้เป็นกับใครป่า ไว้ไว้
มางุ่มผ่านไปชั่วโมงหนึ่งพี่น้อง มาเบิ่งน้ำกันว่าห้อยเฮาสิได้หลายส่ำใดเนาะได้พอกินอยู่บ่มื้อนี้
เฮ้ยพี่น้องเบิ่งนี่
โอ้ยขี้ดินทราย เอาขึ้นมาเทิงขี้ดินขี้โคลนล้างแน่บาดนึง มันสิเปื้อน อ้าว ได้กำหนึ่งมาสรุปน้ำกัน ผ่านไปประมาณชั่วโมงกว่าบ่ไล่งุ่มหอย <laughs> ได้ส่ำใดเด้นี่พี่น้องแน่ได้พอกินอยู่ได้นี่ได้นี่ ประมาณสองโลนะพี่น้องนี่หน่วยใหญ่หน่วยหน่อยผสมประสานกัน อ่าบันนี้ก็สิพาเด็กๆลินน้ำวันนี้ <laughs> พาเด็กๆลินน้ำหน่อยหนึ่งอยู่แคมหมู่เนาะ
นับไป
สิพาเด็กๆลินน้ำอยู่แคมทานี่แหละพี่น้อง <laughs> ประมาณหานาทีก็สิพากันกลับแล้วเนาะเพราะว่าเฮางมหอยก็พอได้กินแล้ว
ลงมาบัดนี้มันตื่นแล้วสอนจะวดกับเพื่อนนี้บัดนี้นี่ไป
มื้อนี้ก็ถือว่าโชคดีพี่น้องมามาส่งปูแล้วก็ได้มีโอกาสมางุมหอยเนาะแล้วก็มาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เห็นว่าวิธีการงุมหอยทรายอยู่น้ำคลองว่างุมแบบใดเนาะมันสิแตกต่างกับเฮางุมหอยอยู่ห้วยอยู่นี่เด้ <laughs> อ้าวเอาปีลิ้นน้ำเลยพวก อ้าวอึ่งลอยน้ำเอาลอยน้ำแน่ลอยน้ำให้ป้าลุงเบิ่งแน่
ไปน้ำไปน้ำใช่ไหม
เอาปี <laughs> เอาปีคักบ่เอาปี เฮ้ยสองอ้ายน้องเลย โอ้
อายรถก็ลากกินเลย
เอาปีลอยหาป่า ใช่เอามาเบิ่งแน่ ใช่
หอยแค
ปลา
โอเค เด้
โอ้ยแขบ่นี่
เรือ หอย
กำลังขี่เรือกลับเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็ย่าเพิ่นก็ขับเรือเนาะ โอ้ท็อป ท็อปนางลำตามอยู่อ่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิปิดไว้ส่ำนี้เด้อฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวดอนเด้อพี่น้อง ไปพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดีบ๊ายบาย ครับบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายเนี่ยบ๊ายบาย